ส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะก็ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะคะเดินหน้าลุยตลาดท่องเที่ยวค่ะจัดกิจกรรมพบปะเจรจาธุรกิจท่องเที่ยวสุราษฎร์สงขลาสตูลค่ะ ที่โรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่นะคะนายพานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่และนายประภาสอินทนประสาทค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีนะคะได้จัดกิจกรรมพบปะเจรจาธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างผู้ประกอบการท่องเที่ยวและที่พักของ3จังหวัดค่ะก็คือสุราษฎร์ธานีสงขลาสตูลนะคะ นายประภาสอินทนประสาทค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีก็เดินทางมาถึงนะคะในครั้งนี้ก็กล่าวว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีได้จัดโครงการส่งเสริมการขายร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่แล้วก็สำนักงานสตูลค่ะเพื่อส่งเสริมในด้านของการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดซึ่งการนำผู้ประกอบการมาในครั้งนี้นะคะก็ได้นำผู้ประกอบการทางด้านแหล่งท่องเที่ยวผู้ประกอบการเจ้าของที่พักมาร่วมออกบูธเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักโดยเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยแล้วก็เสนอราคาสินค้ารวมถึงบริการด้านการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดกันด้วยค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานียังกล่าวอีกว่าในปีที่ผ่านมาตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีตัวเลขสูงมากค่ะก็จะเป็นที่เขื่อนรัชประภานะคะรองลงมาก็คือเขาศกค่ะซึ่งนับได้ว่ากำลังมาแรงจริงๆนะคะเนื่องจากว่ายังคงมีความเป็นวิถีชาวบ้านแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากนั่นเองค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีให้ฟังค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้ก็เป็นการเชิญผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาพบกับ ในฐานะผู้ขายสินค้ามาพบกับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาแล้วก็มีที่สตูลแล้วก็มียะลาบางส่วนรวมทั้ง หน่วยงานภาครัฐเอกชนในฐานะผู้ซื้อนะครับเรานำสินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามานำเสนอเพื่อที่จะให้ทางผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีความสนใจได้นำไปทำเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับกลุ่มของเขาให้เดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะทั้งธรรมชาติทั้งทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตชุมชนหลักใหญ่ๆทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนี่ก็จะมีเรื่องของพระบรมธาตุไชยาสวนโมกขพลารามรวมถึงกิจกรรมภายในตัวเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็น กิจกรรมซึ่งททท.ร่วมกับทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจัดขึ้นก็คือกิจกรรม5ศาลเจ้า9วัดพัด4รูท ให้กับหรือนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่เดินทางเข้าไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานีในตัวเมืองนะครับให้เข้าไปใช้ ใช้เข้าไปชมไปเยี่ยมชม อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งสำหรับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยมันก็มีอยู่ที่ส่วนใหญ่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเขื่อนรัชประภาแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาศกเขื่อนรัชประภานี้ก็จะขายกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับที่เขาสามเกอแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้าไปนอนบนแพได้ด้วยนอกนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะแหล่งสินค้าใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอก็คือหินพัดนะครับอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมคล้ายๆกับพระธาตุอินแขวนซึ่งมีความโดดเด่นก็คือมันเหมือนกับเป็นหมุดตักตั้งอยู่แล้วก็มันอยู่บนภูเขาพอขึ้นไปก็จะไปชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สำคัญนักท่องเที่ยวเข้าไปก็จะต้องไปถ่ายรูปจริงๆแล้วเราก็ตั้งไว้ว่า ปีที่ผ่านมานะฮะประมาณ5ล้านกว่า5ล้านกว่านะครับเราก็คิดว่า ก็คงจะไม่ต่ำเขาให้เพิ่มมาอย่างน้อย 2% 3% นะผู้เยี่ยมเยียนแต่ว่าเขาจะเน้นรายได้มากขึ้นมากกว่านะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแบ่งเป็นของเกาะของเกาะเต่าเกาะพะงันเกาะสมุยแล้วก็แผ่นดินใหญ่นะครับแบ่งเป็นส่วนๆไป
ปกติเนี่ยเวลานึกถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีคนก็จะนึกถึงเกาะนึกถึงทะเลแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้แล้วว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะคะสุราษฎร์เที่ยวได้ทั้งปีไม่ได้มีแค่ทะเลเท่านั้นค่ะยังมีเขื่อนแล้วก็มีเขาให้ได้ท่องเที่ยวกันอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ